เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะครับทุกคนอ่าวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนอ่าไม่ใช่ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งตัว unit นะครับที่ฝ่ายยูริเนี่ยต้องได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับด่านที่เป็นด่านน้ำนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะร้องอ๋อแล้วนะครับว่าไอ้เจ้า unit ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกท่านนะครับไปดูนะว่าไอ้เจ้า unit ตัวเนี้ยมันคืออะไรโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับกดแล้วนะไปดูพร้อมๆกับผมได้เลยนะทุกคนโอเคล็อกห้องแล้วก็เริ่มเลยครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปรับอันนี้เป็นสี่สิบห้ามันไวเกินโอเคถ้าพร้อมแล้วก็นี่เลยครับ สร้าง อืม โอเคครับ ฐานคนแล้วก็ฐานแรก โอเคได้ฐานแรกแล้วก็สร้างฐานอ่ารถถัง
Construction complete. Construction complete. Cannot deploy here. Building. New construction options. Construction complete. Low power. Building. New construction options. Construction complete.
เอ่อต่อไปนะครับก็เป็นนี่เรดาร์ จะสร้างเรดาร์มาก่อนนะ ปึ๊บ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 โอเคนี่เลยครับเจ้าตัวนี้นะ Boomer นั่นเองอ่าหลายๆคนอาจจะรู้จักมันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะมาแนะนำนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับและเล่นยูรีนะจะบอกว่ามันเป็น unit ที่โกงมากๆนะครับเจ้าเรือดำน้ำมันนี้แหละที่ว่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับอ่าของฝ่ายยูรีนะครับแต่ข้อเสียมันคือราคาค่อนข้างแพงนะครับ สองพัน เลยนะแต่ผมว่ามันโอเคครับ
Unit ready.
We've got a lot of work to do. Yuri mining facility reporting. Faster, little slaves!
Unit ready.
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าของฝ่ายอื่นจะเป็นยังไงบ้างนะ
Construction complete.
นี่ครับ เรือดำน้ำ
New construction options.
Boomer systems operational.
Unit ready.
มาแล้ว
Unit ready.
นี่ ซื้อมาสองลำครับ ลุงบอกว่าดีนะ เรือดำน้ำเนี่ย
Building.
Boomer systems operational.
อ่า ดูการยิงของบูมเมอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ คือมันเป็นเรือดำน้ำที่สามารถโจมตีได้บนบกก็ได้นะ เนี่ย
Unit ready.
อ่า แล้วก็สามารถโจมตีในน้ำก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหม ซึ่งต่างจากอันนี้นะ อันนี้จะไม่สามารถโจมตีบนบกได้นะครับ ถ้าเป็นของฝ่ายอื่นนะครับ แล้วก็สามารถโจมตีได้แต่ในน้ำเนี่ย
Unit ready.
ซึ่งอนุภาพมันเบากว่าเยอะเลยนะ เบากว่าบูมเมอร์เยอะเลย
Building.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
New construction options. Building. Construction complete. Cannot deploy here. Low power. New construction options. Construction complete. Building. Construction complete.
อืม
Cannot deploy here. New construction options. Building. Construction complete. Low power. New construction options. Building. Construction complete.
โอเค ได้บูมเมอร์มาแล้วนะครับ นี่ก็คือเรือดำน้ำที่โหดที่สุดแล้วนะ ของฝ่ายยูริครับ ทีนี้ผมก็จะทำการถล่มฐานศัตรูด้วยการโจมตีแบบนี้นะ อ่า ข้อเสียของจรวดอันนี้นะครับ สามารถโดนสอยได้จากพวกคน อ่า บาซูก้าพวกนี้นะ หรือว่าจะเป็นป้อมสอยนะครับ ก็คือสามารถโจมตีขีปนาวุธที่มันปล่อยออกไปได้เหมือนกันหมด นี่ ความแรงของมันนะครับ นี่แค่สี่ลำเองนะ ดูดิ พังยับยับ ปึ๊บ อือหือ โอ้โห ซ่อมอย่างไว โอ้โห ดู นี่บอทใช่ไหม เห็นเห็นกันเลยนะ เห็นเห็นกันเลยว่าบอทมันสร้างแบบนี้นะครับ คือแบบสร้างทีเดียวสามฐานพร้อมกันเลย โอเค เดี๋ยวเราดูอันอื่นบ้าง อืม ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับ Boomer อย่างเดียวนะ แมทเอ ของอันนี้นะครับ หมดละ จบ โอ้โห โอเค อันนี้มันเป็นบอทง่ายครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบอท ยากกันบ้างดีกว่า เงินเอาแบบ ฟูฟ่องเลยนะ แสนหนึ่ง เพื่อความไวนะครับ ในการทำคลิป
Yuri is
New construction options.
Ready for deployment.
Building.
As quickly as
New construction options. Construction complete.
โอเค
Building.
ปึ๊บ สร้างฐานคนเสร็จแล้วก็สร้างฐานนี้เลยครับ
Construction complete.
อ่า สร้างป้อมสอยไว้สักหน่อยก็ดีนะ เราไม่รู้ว่าบอทจะเล่นยังไงนะครับ
Construction complete. New construction options.
อืม สร้างฐาน น้ำ สร้างฐานน้ำมาก่อน ไม่ได้อีก ยังมืดอยู่
Training. On hold. Unit ready.
He has taught us well. I understand.
เดี๋ยวคนไปเปิดแมปสักหน่อย อ่า เมื่อเปิดแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สร้างฐานลงรถ เออ
I am but a student. Hail to the great
นี่ พยายามเปิดแมปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเปิดได้นะ เพื่อ จะได้ไม่ต้องหวาดระแวงนะครับ นี่ แล้วก็สร้างเรดาร์ขึ้นมา โอเค เสร็จแล้วก็นี่ครับ เราก็ได้แล้ว Boomer ของเรา สร้างไปแล้วครับ สี่ห้าลำ โอเค อืม สร้างโรงแร่ Boomer เนี่ยมันเป็น อ่า เรือดำน้ำที่ จะบอกว่าโกงก็โกงนะ เพราะว่า ทั้งความแรงทั้งโจมตีได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะครับ คือมันโกงมากๆอ่ะ
Construction complete. New construction options.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวสร้าง Battle Lab
Unit ready.
Checking currents. Propeller systems engaged.
ไหนดูบอทสิจะเป็นไงบ้าง
Building.
Engines primed.
อันนี้ได้มาแค่สองลำนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่ง
Building.
Air pressure stabilized.
New construction options.
Adjusting rudder. Checking currents.
Construction complete. Unit ready.
นี่ไงเจอแล้ว
Building.
อ่าโจมตีเลยครับ
Construction complete.
พยายามตัดให้ไวที่สุดนะ เออ นี่ นี่แค่สองลำนะ ยิงแค่ช็อตเดียว ระเบิดเลยฐาน โคตรโกง คิดดูถ้าเกิดมาแบบสี่ห้าลำอ่ะ โจมตีฐานทีเดียวอ่ะ พัง
Promoted.
Engines, missiles ready for launch. They'll never see it coming.
Cannot deploy here.
Maintaining position engines prime.
Unit ready.
Guidance system missile coordinates.
อื้อหือ
Air pressure stabilized.
เรียบร้อยครับ
Boomer systems operational. Let the missiles fly!
หมด ชนะ โอ้โห ถือว่าเป็นเกมโคตรไว โอเคครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ อ่า อันนี้ก็เป็นของยูรินะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเรือดำน้ำเนี่ยมันก็มีความโหดแล้วก็ อ่า ความเร็วสูงนะ เวลายิงเนี่ยมันสามารถทำลายล้างได้ดีนะครับ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ว่าจะสร้างตอนไหนจะเล่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะ สำหรับการติดตามรับชมคลิปของผมนะ ถ้าเกิดถูกใจหรือว่าชอบใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ